สวัสดีค่ะ สวัสดี เช้าวันอาทิตย์ ยิ้มรับทรัพย์กัน นั่งตากแดดก่อน มันหนาว <laughs> เลยมานั่งไลฟ์ตากแดด ฟังพี่ฝนไลฟ์เสร็จ ไลฟ์เสร็จแล้วเนาะ ปุ้ยก็มาไลฟ์บ้างเนาะ <laughs> คิดถึง คิดถึง เมื่อคืนเราแอบไปใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายรูปด้วยแหละ แต่เรายังไม่ได้ลง <laughs> เรายังไม่ลงเฟซ <laughs> เราแอบไปแย่ เฟซพี่ฝนมาเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน อากาศหนาวแล้วเนาะ เข้าหน้าหนาวแล้ว ให้ความอบอุ่น แก่ร่างกายของตัวเองนะคะ สำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้นะ คนที่เป็นภูมิแพ้นะคะทุกคน ป่านนี้คงจะแบบน้ำมูกไหลนอนโรงพยาบาลแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ ก็เห็นหลายคนนะคะที่เป็นภูมิแพ้แล้วทานตัวนี้ไปอะ ทาน ตัวนี้นี่ทานโบต้าพีไปอะเขาก็แบบว่า สุขภาพแข็งแรงขึ้นนะคะ มันไม่ไอ้นี่อ่ะ มันไม่ขึ้นแจ้งเตือนให้อะทุกคน ขออนุญาตนั่งขัดสมาธิ <laughs> นั่งตากแดดนะคะ นี่ตื่นมาก็นี่เลย คอลลาเจนเอนไซม์ ทุกคนเล็บหลุดนะคะ เห็นไหม เล็บหลุด ปุ้ยตัดไปแล้วมันเป็นเนื้อเนี่ย เล็บมันหลุดตรงเนี้ย เนี่ยเห็นปะ เห็นความเล็บหลุดปะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าความที่อยากรู้ว่า บำรุงเล็บดีไหม เลยเอานิ้วไปอยู่กับหน้าต่างแล้วก็ปิดประตูแรงๆให้มันหนีบนิ้วเอง เล็บเสียเลยค่ะ นิ้วม่วงมาเลย แล้วก็มันก็ค่อยๆไล่เล็บที่มันเสียออกมา แล้วเล็บที่ขึ้นมาแข็งแรงดีมากนะคะ อย่าหาทำนะ <laughs> อย่าหาทำไปเอาหน้าต่างหนีบนิ้วตัวเองนะคะทุกคน เพื่อที่จะพิสูจน์ว่ามันบำรุงเล็บดีไหม ดีนะคะ สังเกตเล็บตัวเองไหมทุกคน เล็บตัวเองอะถ้า สุขภาพร่างกายแข็งแรงอะ เล็บมันจะอมชมพูเลย เล็บมันจะอมชมพูเลยเห็นปะ ใช่เมื่อก่อนปุ้ยขาดสารอาหารนะขาดสารอาหารเพราะว่าอะไร ชอบกินมาม่า ชอบกินเป๊ปซี่ ไม่กินผัก ไม่กินผลไม้ เนื้อสัตว์ก็ ไม่กินไก่อะไรอย่างเงี้ย คือถามว่ากินได้ไหม กินได้ แต่ไม่ค่อยกิน วันวันหนึ่งอะรับสารอาหารไม่ครบ5หมู่นะคะ วันวันหนึ่งอะรับสารอาหารไม่ครบ5หมู่ กินให้หมดนะคะ กินให้หมดนะคะ เมื่อวันพฤหัสนะคะปุ้ยได้แชร์ ในแพทย์เปลี่ยนโชค มาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะไม่ทราบว่ามีใครได้ดูมั่งมีไหมถ้าไม่มีปุ้ยขออนุญาตยกเคสที่ว่า คนท้องนะคะเขาถามว่าคนท้อง ทานได้ไหม ทานได้นะคะมีคนเข้าไปถามว่าทานได้คนท้องทานได้ไหมทานได้นะคะทานตอนไหนก็คือ ไอ้ทานตอนไหนเนี่ยคือไม่รู้ว่าเขาถามว่าท้องกี่เดือนถึงทานได้หรือว่าระยะเวลาตื่นเช้ามาก่อนกินอาหารหลังกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือก็ปุ้ยก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยสวัสดีสวัสดีทุกๆคนตอนนี้ดู3ล้านคนแล้วเยอะมากคนดู3ล้านคนนะคะทุกคนอากาศเย็นแล้วรักษาสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดีๆด้วยนะอากาศมัน หนาวแล้วอะนะคะ ทีนี้ก็เมื่อเรามีภูมิต้านทานที่แข็งแรงเราก็จะไม่เป็นหวัดง่ายเนาะ แล้วทีนี้เมื่อวานปุ้ยไปส่งคู่นี้มา ดังปุ้งปิ๊งมาก <laughs> แชทแตกแชทแตก <laughs> เมื่อคืนนะคะปุ้ยไปส่งคู่นี้มาแล้วคุณลูกค้าถามว่า มันช่วยอะไรได้บ้าง มันช่วยอะไรได้บ้างแล้วคุณลูกค้าที่ปุ้ยไปส่งมานะคะ เขานอนดึกเขานอนน่าจะ เดานะเดาโดยคร่าวๆน่าจะ 3-4 ทุ่มนอน 3-4 ทุ่มตื่นตี 4เพื่อที่จะไปตลาดทองแล้วก็ซื้อของ มาขายที่ร้านเป็นร้านที่ว่าขาย ของสดที่จะไปทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอย่างเงี้ยทุกๆวันมาเป็นปีๆปุ้ยอยู่นี่มา10 กว่าปีแล้วปุ้ยอยู่เนี่ยมา10 กว่าปีแล้วปุ้ยก็ คือเขาขายก่อนมาหน้าปุ้ยแบบเยอะมากซึ่งปุ้ยอยู่มา10 กว่าปีแล้วแล้วทีนี้ เราก็แนะนำว่า ตัวเนี้ยมันช่วยในเรื่องที่เขานอนน้อยเพราะว่ากลางวันเขาก็ต้องนั่งขายของทั้งวันใช่ปะกว่าเขาจะเข้าไปนอนก็ 3-4 ทุ่มคืออย่างเงี้ยทุกวันคิดดูดีนอนกี่ชั่วโมงอะสมมติว่า ตีว่านอน4 ทุ่มนะ4 ทุ่ม5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ตี 2ตี 3ตี 4 6 ชั่วโมง6 ชั่วโมงอะตีเป็น7 ชั่วโมงแล้วกลางวันก็แบบ คือเราอายุเยอะมากขึ้นใช่ปะ อายุเยอะมากขึ้นอ่ะมันก็จะเพลียยิ่งนอนน้อยแล้วคนแก่เอ้ยไม่ใช่เขายังไม่แก่นะพูดถึงตัวเอง <laughs> คนยิ่งอายุมากขึ้นมันก็ยิ่งต้องการแบบการบำรุง เสียงเหมือนเสียงน้ำการพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยให้มันมากขึ้น แล้วนั่งขายของทั้งวันใช่ป่ะมันก็ไม่มีเวลาพักผ่อนอะไรเงี้ยก็คือ ด้วยตัวเนี้ยเขาจะไปช่วยเขา เขาก็กินกาแฟด้วยทุกวันนะคะ กินกาแฟอยู่แล้วเขาเป็นคนกินกาแฟอยู่แล้วนะคะทุกวันอะไรเงี้ยก็จะช่วยได้ในเรื่องของ ความอ่อนเพลียนอนน้อยไม่โทรมผิวไม่โทรมนะคะตัวนี้คือช่วยได้เพราะว่า เขากินแบบ คือเวลาเข้าสู่ร่างกายแล้วอะมันก็จะเพิ่มพลังให้เราเลยนะคะไปแตกตัวทำงานในร่างกายเราเลยนะคะเขาจะไม่มีผลข้างเคียง ก็มีคนแบบ กี่บาท590 บาทหุยแพงอะ มีกี่ซองเอ้ยมีกี่เม็ด60 เม็ดเขาก็คิดเครื่องคิดเลข <laughs> คิดเครื่องคิดเลขเลยนะ ก็ตีเม็ดละ10 บาทอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยบอกว่า มันคุ้มนะคะ590 บาทซึ่งมันคุ้มกับร่างกายเราที่ เวลาเรากินอะไรเงี้ย นะคะ เราก็เอาสิ่งดีๆเข้าร่างกายให้มันดีขึ้นพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะดีกว่าเราไปทำงานแบบเยอะเก็บเงินเยอะแยะมากมายโหมทำงานหนักเพื่อที่จะ สร้างให้ลูกให้หลานไว้คนรุ่นหลังแล้วสรุปสุดท้ายเงินก้อนนั้นน่ะถึงลูกไหม หรือเราเอาไปนอนโรงพยาบาลเอาเงินให้โรงพยาบาล <coughs> เพราะว่า <coughs> ทำงานหนักไม่ดูแลร่างกายไม่ดูแลสุขภาพทำประกันชีวิต ทำประกันชีวิตทำเรื่องเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยหักมาเก็บเดือนละเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เดือนละพันเดือนละ 2,000 ใช่ไหมทุกคน คือเจียดเงินตรงนั้นน่ะ ก็คือส่วนที่ประกันชีวิตก็ทำไปนะคะแล้วก็แบ่งส่วนที่บำรุงร่างกายนะคะให้เรานะคะมีสุขภาพดีขึ้นเพื่อที่จะทำงาน คือเราอะเป็นแม่เป็นพ่อละเราก็จะไม่ค่อยห่วงเรื่องตัวเองละเราจะสร้างพื้นฐานให้ลูกอะไรอย่างเงี้ย เราก็เอาเงินสักนิดสักหน่อยอะเจียดมาซื้อเนี่ยเพื่อที่จะบำรุงร่างกายเพื่อที่จะสร้างเงินสร้างรากฐานให้ลูกอะไรเงี้ยต่อไปเนาะดีกว่าเรามาแบบ โอ้ยเจ็บออดออดแอดแอดถ้าเราป่วยเราก็ไม่สบายกายไม่สบายใจเครียดนอนทำงานไม่ได้ขายของไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ เขาถามว่าตัวเนี้ยให้ประโยชน์อะไรบ้างกินแล้วดียังไง คือ มันทำได้หลายอย่างนะคะ ถ้าเราอยากผอมเราก็กินก่อนกินข้าว ถ้าเราเป็นคนออกกำลังกายกินก่อนออกกำลังกาย ถ้าเราอยากอ้วน เรากินหลังอาหาร ถ้าเราเป็นโรคกระเพาะเป็นโรค กรดไหลย้อนกินหลังกินข้าว3แคปนะคะทุกคน ซึ่งแม่ปุ้ยเป็นโรค อะไรนะ กรดไหลย้อน ปุ้ยก็บอกแม่ว่าแม่กิน3แคปเลย หลังกินข้าวกินข้าวปุ๊บกิน3แคปปั๊บตอนนี้แม่หายแล้วจ้าทุกคน แล้วก็เรื่องที่ปุ้ยได้จากโปรตีนตัวนี้ ที่ปุ้ยได้จากโปรตีนตัวนี้ เรื่องส้นเท้าแตก ปุ้ยเป็นคนที่ส้นเท้าแตกมาก ห่มผ้าแล้วเกี่ยวสุด เกี่ยวผ้า ใส่ถุงเท้ามันจะเกี่ยวผ้าห่ม เกี่ยวที่นอน เกี่ยว ตอนเนี้ย โอ้ ดีอ่ะ ดีอ่ะ มันแบบ ขออนุญาตดูนะ คือจากที่มันแห้งเหมือนดินแตกละแหงอ่ะ เหมือนดินนาแตกอ่ะ ส้นเท้าปุ้ยมันจะเป็นเส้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 นใช่ป่ะ แล้วเนื้อแห้งๆมันก็จะแตก ต้องคอยเอากรรไกรตัดเล็บตัด เพราะว่าดึงไม่ได้ ดึงแล้วมันก็จะลึกเข้าไปในเนื้อ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะ แบบเนียนเรียบกิ๊บ ไอ้รอยแตกๆอ่ะ มันติดเข้าหากันแล้วอ่ะ ดีมากๆทุกคนนะคะ ฝากไว้นิดนึงนะคะ ถ้าเราอยากจะ กินอะไร ถ้าเราหาสิ่งที่บำรุงร่างกายอยู่ จะปีใหม่แล้วเนาะ เราอยากหาสิ่งดีๆไปฝากญาติผู้ใหญ่ ให้ร่างกายตัวเองอ่ะ แข็งแรงนะคะ เตรียมร่างกายให้พร้อมที่จะขับรถนะคะ ปีใหม่อ่ะ หยุดเยอะใช่ปะ หยุดหลายวันใช่ปะ ก็ไปเที่ยวกัน แล้วระหว่างเดินทางอ่ะ รถก็ติด เนาะ หนาวก็หนาว รถก็ติด อ่อนเพลียในรถนี้เลยค่ะ ตัวช่วยในการขับรถ ตัวช่วยในการ ค้างคืนเที่ยวให้สนุกเต็มที่เลยนะคะ เอาติดรถไปด้วย ติดรถติดกระเป๋าไปเลยนะคะ กินพกง่าย พกง่ายมาก เนี่ยพกง่ายมาก ซองแค่นี้เองนะคะ เขย่าในขวดน้ำเปล่าก็ได้ น้ำเย็นก็ได้ เพราะมันกาแฟตัวนี้ปุ้ยลองแล้ว เขย่าในน้ำอุ่นอะน้ำที่ว่าไม่ได้แช่เย็น และไม่ใช่น้ำร้อนอะไรเงี้ย เขย่าได้ละลายละลายเลยแหละ มันไม่เป็นก้อนนะทุกคน จริงๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะคะ เข้ามาดูย้อนหลังก็ขอบคุณด้วยนะคะทุกคน ซึ่ง ปุ้ยภูมิใจนะ ภูมิใจที่เข้ามาอยู่ในแบรนด์นี้ ขอบคุณพี่ฝนที่ให้การสนับสนุนนะคะ ขอบคุณคุณลูกค้าทุกๆคนที่ เข้ามา เปิดใจเข้ามาลองซิ ลองหน่อย ขอ ลองหน่อย ยังไม่ได้ลองกาแฟเลย ยังไม่ได้ลองโปรตีนเลยนะคะ ทุกคน ขอบคุณที่เปิดใจแล้วเข้ามาลอง คือ ปุ้ยเห็นผลจริงอะ ปุ้ยใช้ตัวเนี้ย ปุ้ยกินตัวเนี้ย แล้วปุ้ยเห็นผลจริงนะคะ ไปไหน ปุ้ยไปซื้อกับข้าวก็จะมีคนบอก คนทักว่า ผิวสวยเนาะ ทำไมผิวสวย ดูผิวสิ ชอบ หุ่นดีเนาะ แล้วเราก็แนะนำอ่ะ เราก็แนะนำว่าเรากินตัวนี้นะ แต่เขาก็ยังไม่เปิดใจหรอก เขาก็จะแบบ อ๋อ กินโปรตีน โปรตีนมันทำให้เราไม่หิว ไม่ใช่ค่ะ โปรตีนตัวนี้กินทั้งวันนะคะ โปรตีนตัวนี้มันไม่ได้ไปกดต่อมหิวเราเลย มันทำให้เรากินทั้งวัน แต่ว่าการทำงานของเขา เขาดึงพลังงาน ดึงไขมันมาเป็นพลังงาน มาเป็นกล้ามเนื้อ มันทำให้เราหิวนะคะ ใครที่ทำงานหนัก ใครที่ใช้พลังกายในการขับรถทำไร่ทำนาอะไรอย่างเงี้ย นอนดึกเล่นดนตรีนะคะ เป็นนักร้องนะคะ แนะนำเลย เป็นแดนเซอร์ แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้ผิวสวย หุ่นดีนะคะ หน้าท้องแบนราบ เพราะว่าการทำงานเราต้องใช้หุ่นใช่ไหมนะคะ แนะนำตัวนี้กินไปเลย ได้ทั้งหุ่นดี ได้ทั้งผิวดี กินยังไงก็ไม่อ้วนจริงๆนะคะ ถ้าคุณไม่ได้ควบคุมน้ำไม่ได้ควบคุมการกิน ไม่ได้ออกกำลังกาย ถามว่าเห็นผลไหม เห็นผลนะคะ แต่ว่าคุณต้องใช้ระยะเวลา 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือนขึ้นไป แต่ถ้าคุณกินแล้วคุณออกกำลังกาย คุณควบคุมอาหาร 1 เดือนเห็นผลนะคะทุกคนนะคะ จริงๆ คือ โอ๊ย ไปละ <laughs> อย่าไปส่งลูกเรียนพิเศษอีกนะคะทุกคน 7:30 แล้ว เดี๋ยวต้องไปปลุกลูกมากินอาบน้ำกินข้าวไปเรียนทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม เปิดใจ อย่าเปิดใจนะคะ เข้ามาทัก เข้ามาถาม เข้ามาคุย ให้คำปรึกษา นัดรับได้ที่วิทยาลัยการอาชีพอู่ทอง บ้านใหม่ดอนคานะคะ ตลาดอู่ทองนะ ใครอยากเป็นตัวแทนนะคะ เข้ามาคุยกันได้ ตัวแทนสต็อกไม่สต็อก ทำไมถึงให้ ทำไมเราถึงให้คุณซื้อของเราไปใช้ก่อน ไปกินก่อน ถึงจะมาเป็นตัวแทนที่ไม่สต็อกได้ คุณจะได้ตอบลูกค้าถูกว่าตัวนี้ทำหน้าที่อะไร ตัวนี้ทำหน้าที่อะไร แล้วสิ่งที่คุณทานเข้าไปอ่ะ มันเกิดผลอะไรกับคุณบ้างนะคะ นายแพทย์เปลี่ยนโชคนะคะ ทานมา 20 กว่าปีนะ ไม่มีผลต่อไตเลยนะคะทุกคน ซึ่งมันเป็นธรรมชาตินะคะ คนดู 1 ล้านคน ขอบพระคุณ 2 ล้านคน ไปแล้วนะคะ ยิ้มรับทรัพย์วันนี้นะคะ วันนี้ออเดอร์กาแฟ 4 กล่องนะคะ แตกแล้ว บ๊ายบาย รอลูกค้าโอนเงินมา